I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing.
เป็นไงครับน้องกล้าแหมที่พักแรกที่พี่พามาเยี่ยมชม
โอ้โฮ ก็ตะกี้ยืนดูวิวจากหน้าโรงแรมนะครับ ต้องรีบบุกเข้ามาดูวิวถึงในเนี้ยนะครับใช่ครับอื้อฮืออลังการมาก
ดูวิวข้างหลังสิครับนี่โอ้โหอลังการมากนะครับอ้าว ที่นี่ก็คือ Ayodhya on the River นะครับเราตอนนี้เราอยู่กับคุณโอนะครับผู้จัดการ
ค่ะ อือฮึ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับ Ayodhya ภาษาอะไรแปลว่าอะไร
อายูเดียจริงๆแล้วคือเป็นภาษาดัชคนเนเธอร์แลนด์หรือว่าเราเรียกว่าดัชนะคะมาอยู่ในอยุธยาเยอะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วทีนี้ถ้าเราดูในแผนที่ของของชาวดัชเขานะคะเขาจะเขียนอยุธยาเนี่ยว่าไอยูเดีย
เรามาพูดถึงวิวที่เห็นข้างหลังนี่ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับโอ้โหวิวนี่ต้องเรียกว่า stun มากๆนะครับเวลาแขกที่เดินเข้ามาเนี่ยเห็นข้างหน้าเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นบ้านคนธรรมดา
ค่ะ
ครับ
แต่พอเดินเข้ามาวิวที่เห็นนี่โอ้โห
คือ
อลังการมากข้างหลังนี่คืออะไรครับ
วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะอันนี้เป็นวัดสมัยของพระเจ้าอู่ทอง
โอ้ยไอ้เสมาเอ็งอยู่ในนี้ใช่ไหมนี่เอ็งครับ
อันนี้ก็จะมี
อินอิน
ละคร
สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์
อินอยู่
นี่ไงไอ้
ด้วย ค่ะ
อ๋อ
เสมาฝึกดาบที่นี่แหละครับ
ค่ะ
มันเป็นคู่ปรับของผมนะครับเอ้านี่คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับการออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์ยังไง
อ๋อ อืม
ของโรงแรมเราออกแบบแบบตกแต่งสไตล์แบบบ้านโบราณร่วมสมัยนะคะทั้งสองฝั่งเลย
ครับ
ครับ
นะคะ
ทีนี้มีทั้งหมด สิบสาม ห้องใช่ไหมครับ อยากทราบว่าแต่ละห้องมีลักษณะการออกแบบอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็เราจะออกแบบเป็นอ่าลักษณะของชื่อบุคคลด้วยนะคะความแตกต่างก็จะมีห้องยามาดะซึ่งเป็นห้องญี่ปุ่นนะคะสไตล์ซามูไรใช่ค่ะเป็น
ซามูไรอยุธยาอ่า ได้
อืม
ซามูไรประจำประจำตัวของพระเจ้าทรงธรรม
อ๋อครับ
ครับอืม
นะคะก็จะมีห้องเชคอามัด
ครับ
อันนี้ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์เปอร์เซีย
อื
ห้องเจิ้นเหอตกแต่งแบบ
ม
ครับ
สไตล์จีนๆขันทีนะคะ
อือฮึ
อ๋อครับ
ก็คือสีสันของทั้งสามห้องเนี่ยคนละสีกันหมดเลย
ก็คือทุกห้องเนี่ยมีที่มาที่ไปของยุคสมัยอยุธยาด้วยนะครับว่ามี
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นชื่อบุคคล
คนที่ไหนที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
อ้าวฟังขนาดนี้ละขออนุญาตดูสักห้องได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้ได้
วันนี้ได้ข่าวว่าเก็บไว้ให้เราหนึ่งห้อง
อื
<laughs>
ถ้า
ม
ค่ะ
เราไม่บอกว่าเราจะมาเต็มแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ดูห้องเดียวจริงๆไม่มีให้ดู
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ค่ะ
จริงๆวันนี้เป็นขอบคุณอย่างมากเลยนะครับที่ให้เกียรติพวกเรามานะครับเดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่าป่ะป่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ป่ะ
But here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And you should know that. So call me maybe.
นี่แหละครับน้องกล้าอีกโรงแรมหนึ่งนะครับที่พี่พามาแนะนำให้รู้จักนี่โรงแรมใหญ่โตมโหฬารเลยคลาสสิกคามิโอแห่งนี้นะครับและตอนนี้เราอยู่กับ
โอเค โอ้โหขนาดนั้น ครับ
General Manager ของโรงแรมแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุรเชษฐ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อยากทราบเรื่องของการสไตล์การตกแต่งก่อนนะครับเป็นสไตล์ไหนเพราะว่าเข้ามาวิขาวโพลนไปหมดเลยน่าพักอาศัยมากๆเลย
สไตล์ของการตกแต่งเราก็เน้นเน้นเรื่อง modern นะฮะให้ทันสมัยกับยุคสมัยนะครับตึกเราถ้าดูภายนอกจะดูเป็นสีขาวหมดเลย
ครับ
ครับ
แต่จุดเด่นของเราก็คือเรามี
ครับ
green wall ซึ่งต้นไม้จะจะติดอยู่ที่ผนังกำแพง
ครับผม
คือจะมีสีเขียวต้นไม้ใครๆต้นไม้ลอยไปอยู่บนข้างกำแพงได้ยังไงนะครับเราก็จะมีสีสันขึ้นมาด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม ครับผม โรงแรมใหญ่โตมโหฬารเลยครับมีกี่ห้องครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามห้องครับ
ในฐานะที่เป็นโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งของอยุธยานะครับ
ครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกอยุธยามาเปิดโรงแรมใหญ่ขนาดนี้ครับอยุธยามีจุดเด่นในการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับ
คือโรงแรมนี้ในเครือเราไม่ใช่โรงแรมแรกโรงแรมแรกของเราชื่อว่า
ครับ
Canterbury อยุธยาซึ่งเปิดมาได้ประมาณสามปีแล้ว
ครับ
ครับ
ซึ่งห้องพักล้นนะมีนักมีทั้งนักท่องเที่ยวนักธุรกิจที่มาลงทุนที่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
ครับ
อุตสาหกรรมไฮเทคเยอะมากเลยนะฮะถือว่าน้ำท่วมแล้วเนี่ยลูกค้ากลุ่มนี้ก็ยังอยู่ก็ยังจงรักภักดีต่อ
ครับ ครับผม
นิคมต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วก็
ครับผม
demand ห้องพักนี่สูงมาก
อืม
ครับ
เราแล้วประกอบกับพวก tourist ก็มีมากขึ้น
ครับ
นะครับเราก็เลยมองว่าศักยภาพของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะสูง
ห้องมีกี่แบบครับ
ห้องที่นี่จะมีทั้งหมดสามแบบนะคือห้อง
ครับ
Deluxe Room
ครับ
แล้วก็ห้องสตูดิโอแล้วก็ห้อง One Bedroom
ครับ
ห้อง One Bedroom ของเราคือว่ามีห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเนี่ย
ครับผม
แยกออกกันโดยสิ้นเชิงนะทีวีมีสองเครื่องไปพักผ่อนสองคนใครจะดูช่องไหนก็คนละช่องไปเลยไม่ต้องตีกัน
แยกอ๋อ
อืม
เหมือนที่เชียงใหม่
ใช่ครับนะนะ
อ่าผมไปบ่อยพักแคนเทอรี่ฮิลตลอดเลย
นะใช่โอ้ต้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเจอกันลูกค้ากันแล้วนะครับ
นะ แล้วห้องน้ำเราก็แยกระหว่างห้องอาบกับอ่างอาบใครจะแช่ก็แช่ใครจะอาบก็อาบ
ครับ
ครับ
นะ
อืม
ครับผม
เรียกว่าห้องใหญ่คุ้มค่าเลยในราคาเท่านี้
คุ้มครับ
ครับ
ฟังแบบนี้แล้ว อยากจะไปดูห้องไหม
อยาก อยาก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 ครับอยากครับ
ห้องก็ใหญ่นะ นะห้องก็ดีนะดูแล
<chuckles> และร้อยเก้าสิบกว่าห้อง
รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะแล้วร้อยเก้าสิบกว่าห้องนะแล้วถูกไปนะขออนุญาตไปดูห้องได้ไหมครับ
โอ้โห
ได้เลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
ห้องแรกเลยครับอันนี้เป็นห้องสไตล์ไหนครับ
ห้องนี้เป็นห้องเล็กสุดของเรานะฮะเป็นห้อง Deluxe Room นะฮะซึ่ง Special Rate อยู่ที่
ครับ อื ม
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ห้องใหม่มากเลยเปิดมานานหรือยังครับที่นี่
เราเปิดตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อ้าวเพิ่งเปิดไม่นานเอง
ครับ
สามสี่เดือนสามเดือน
สามสี่เดือนเองใหม่มากโหห้องน้ำนี่ส่องไปนี่ใหญ่เหมือนกันครับ
ครับ ครับห้องน้ำใหญ่นะฮะแล้วก็
ห้องน้ำใหญ่โตเลย
เราแยกระหว่างอ่างอาบกับห้องอาบน้ำออกจากกันโดยสิ้นเชิงใครจะแช่ก็แช่ใครจะอาบก็อาบ ครับเชิญครับ
โอ้โหห้องนี้อ้าวเตียงอยู่ไหนครับ
ตีกันด้านในครับ
อ๋ออยู่ด้านในอ๋อ
ฮะ
แบ่งเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องนอนนะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ โอ้ตรงนี้มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วย
โต๊ะทานข้าวด้วยเรามีเรามีทุกห้องนะเรามีทุกห้องเลย
โอ้
ก็สามารถที่จะสั่งอาหารขึ้นมาก็ได้หรือทำเองก็ได้อย่างนี้ครับ
ได้ครับได้ครับผมอันนี้เรียกว่า
type
one bedroom
one bedroom
One bedroom เลยนะครับมีห้องรับแขกมีห้อง
ครับ ครับ
นอนแยกไปมีส่วนของทำอาหาร
ครับครับ ครับ
โอ้ยเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ทั้งวันเลยนะที่อยุธยาครับเราไปไหนกันมาบ้างครับน้องก้าครับ
กลับมา ไปที่พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกลิกยุนพันธ์ใช่ไหมครับไปโรงแรมไอยูเดียมาด้วยโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยแต่ผมตัดสินใจแล้วครับพี่น็อตว่าจะมาพักที่โรงแรมนี้คลาสสิกคามิโอ
อ่า ครับผม ครับ ครับ อ่า
เพราะว่าที่นี่ดูโอเคกว่าเปล่าหรอกตรงนู้นเต็ม
อันโน้นเหลือห้องเดียวถ้าให้นอนด้วยกันคงจะไม่ไหวนะฮะเราพูดย้อนไปถึงพิพิธภัณฑ์นิดนึง
ใช่แล้ว ครับ
ร้านของเล่นเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง
โอ้โหแนวคิดของอาจารย์เกริกนี่สุดยอดเลยนะครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าเก็บรวบรวมของของเล่นขึ้นมาเนี่ยนะครับแม้ว่าคนรอบข้างจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่เขามั่นใจในวิถีของเขาและในที่สุดก็รวบรวมและเปิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาได้
ครับผม ครับ ครับ อืมแสดงให้เห็นถึงความ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของท่านอาจารย์เลยนะครับว่าคนเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว อือฮึ
เรามีเป้าหมายแล้วเราต้องไปให้ถึงนะครับ
อือฮึ ไม่มีใครมาหยุดเราได้
ไม่มีใครมาหยุดเราได้นะครับแล้วก็เกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นขึ้นมาให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเรานะครับได้มีโอกาสไปศึกษาประวัติศาสตร์ของเล่น
อือฮึ ใช่แล้ว ครับ
ที่มีขึ้นมาในโลกใบนี้นะครับผมมาที่อีกโรงแรมหนึ่งโรงแรมไอยูเดีย
อืมฮะ อายุดีอ่ะ
โอ้อันนี้ไม่ต้องพูดเลยเนาะ
ใช่โอ้โหเมื่อกี้คือ
สวยงามมากจริงเนาะ
เข้าไปในห้องผมยังถึงกับช็อกพูดไม่ออก
ครับผม
ปากค้างเลยพี่น็อต
สวยจริงๆแล้ววิวที่เห็นนะครับเป็นวิวของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับซึ่งมีประวัติศาสตร์มายาวนานด้วยนะครับตรงนั้นนี่สวยงามจริงถ้ามีโอกาสจะกลับไปพักแต่วันนี้เราเลือกที่จะพักที่คลาสสิกแห่งนี้นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องกล้ามากนะครับ
อือฮึ ครับ ครับ ขอบคุณพี่น็อตด้วยครับขอบคุณจริงๆได้คราวหน้าจะไปคลิกต่างจังหวัดอย่าลืมชวนผมด้วยนะ
ที่มาร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่ในวันนี้นะครับ ยินดีเพราะทุกครั้งไปต่างจังหวัดเพราะกล้าทั้งนั้นเลย
<laughs> ดีครับ
โอเคกลับมาพบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision เจ็ดสิบสาม แห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ